เราจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้ยังไงใช่ไหมแล้วเราจะพัฒนาตัวเองยังไงให้คนหลงรักได้ตามที่พี่เคยบอกแทบจะทุกไายลั์เลยนะคะว่าถ้ามีคนมาล้อเรามีคนมาว่าปมด้อยของเรานี่หนึ่งในโดนปมด้อยนะก็เลยมาอาธิบายบอกน้องๆได้พี่ฝนฝังหัวตัวเองเองนะคะตอน,น,นเด็กๆโตขึ้นฉันจะสวยโตขึ้นฉันจะสวยแบบไหนนะฉันจะสวยฉันจะสวยคิดอย่างนี้ตลอดแล้วก็คาพูดพวกนี้ไม่เคยทําอะไรพี่ฝนได้ถามว่าเจ็บไหมเจ็บแล้วยังไงอะ่ะเจ็บแล้วไปทั้งร้องไห้หรอเจ็บแล้วแบบวะ่าพอ เรายิ่งนั่งลองไหาคนอื่นยิ่งหัวเราะชอบใจเห็นแล้วมีความทุกข์คนอื่นนี้มีความสุขไม่ค่ะพี่งฝันเฉิดฉายค่ะดึงสติตัวเองแล้วไม่ฉันจะสวยแบบนี้ฉันจะสวยอย่างนี้นะคะโตไปฉันจะสวยแบบไหนคิดเอาไว้ในหัวเลยถ้าไม่รู้เปิดไอเปิดเน็ต เรามีเน็ตเรามีมือถือกันทุกคนนะคะเปิดเน็ตไปนะคะว่าเราอยากสวยแบบไขรนะคะแล้วก็เอารูปนะเป็นวัวเปเปอร์เลยแล้วก็เลือกเสื้อผ้าเลยนะคะฉันจะใส่อยา่างนี้ฉันจะสวยอย่างนี้นะคะผมถ้ามันฟูก็ทําให้เรียบปากถ้ามันดําก็ไม่เป็นไรโตขึ้นก็ทําสีปากแบบนี้ดังไม่โดง่งโตขึ้นก็เอาเงินฟาดดังได้ค่ะตาฉันไม่สวยใช่ไหมอยากได้สองชั้นอยากมีเหล่าเต้งมีเงินทําได้ทุกอย่างนะคะบอกได้คําเดียวเลยแต่ตอนนี้หนูไม่มีตังกับพี่ฝนแล้วหนูต้องการสวยค่ะ ถ้าตอนนี้หนูไม่มีตังสิ่งเดียวที่หนูจะทําให้หนูดูสวยได้ก็คือออกกําลังกายออกกําลังกายมันฟรีนะคะเราไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าทีมก็ได้สมัยก่อนพี่ฝนก็ไม่เข้าทิมค่ะรู้สึกเปืืองตังออกกําลังกายเองที่บ้านเขาเรียกอะไรนะแพพงซิกอัพกระโดดโตบ บอดี้เวทเปิดคลิปเอาเลยใน YouTube มีไปร้อยๆคลิปเทนเนอร์ทุกคนแทบจะสอดออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือไทยเยอะมากการออกกำลังกายไม่เสียตังค์นะทำเองได้ที่บ้านนะคะอ่ะทีนี้น้องๆก็จะมีข้อสงสัยใช่ไหมที่พี่หยุนฝนบอกว่าส่องกระจกแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันสวยฉันสวยมันเป็นการหลงตัวเองหรือเปล่าคะพี่หยุนฝนคะเราต้องเข้าใจคําว่าหลงตัวเองกับหลอกตัวเองก่อนนะหลงตัวเองไม่ผิดค่ะหลงตัวเองไม่ผิดเพราะอะไรเพราะถ้า เราอะสร้างมันขึ้นมาเองสร้างห่ดเนี่ยขึ้นมาเองแล้วเราส่องกระจกแล้วเราชอบเราภูมิใจหรือเราอ่านหนังสือแล้วเราเก่งเราฉลาดอันนี้คือการหลงตัวเองในสิ่งที่ถูกนะส่องกระจกแล้วแบบฉันสวยฉันเก่งจังเลยอะไรแบบนี้นมีความภาคภูมิใจในตัวเองหลงตัวเองกับรักตัวเองคายๆกันนะแต่ถ้าหลอกตัวเองละ่ะหลอกตัวเองเนี่ยเราต้องคิดก่อนนะหลอกตัวเองหลอกตัวเองไงหลอกตัวเองเนี่ยเหมือนการเพ้อเจ้อคือหนูคือหนูเป็นแบบที่พี่ฝนชอบเลยค่ะ ชอบบอกเลยใช่ไหมดูไอดอลเกาหลีที่ฉันสวยๆแล้วก็ตั้งเป้าหมายโตขึ้นกูจะสวยแบบนี้แล้วก็ดูแลตัวเองไปเรื่อยๆตอนนี้เอารูปจอยเลเวลใช่ไหมเออมาแปะนะคะแล้วก็ตั้งเป้าเออพูดถึงรูปดาราว่าเดี๋ยวจะพูดตอนถ่ายไงแซงขึ้นมาก่อนกันด้ตอนเด็กๆนะพี่อ้ําพัชราภาคือไอดอลพี่ฝนค่ะโอ๊ยตอนเด็กๆฉันก็ตัวดําอ้วนเอาหน้าพี่อ้ํามาแปะสมัยพี่ฝนตอนเด็กๆไม่มีมือถือนะคะ ตัดเอาตามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพี่อ้ำนี่ลงไทยรัฐครึ่งหน้าตัดเอาค่ะตัดแล้วก็มาแปะใส่สมุดแบบนั้นเลยหาสมุดป๊่ปาปารหนึ่งเล่มแล้วก็แปะแล้วก็เปิดแบบนี้เลยนะคะทํานิตยสาราด้วยตัวเองจะซื้อก็ไม่มีตัางค์เงเล่มตั้ง70 80บาทแม่ให้ตังค์ไปกินค่าขนม70บาทซื้อนิตยสาราหมดก็ไม่ได้หรือไม่ก็แอบไปดูบ้านเพื่อนไม่ใช่แอบหรอกไปบ้านเพื่อนเพื่อนชอบซื้อน,นิตยสารสวยๆแล้วก็เปิดดูกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม ส่วนมากจะตัดเอาจากหนังสือพิมพ์ประหยัดแล้วก็ทากาวแปะแล้วก็เปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะโตขึ้นจะสวยแบบพี่อ้ํจะสวยแบบพี่อ้ำจะจะบ,บัำบงคับให้เพื่อเลือกอ้ําเลยแหละ <c oughs> คือชอบไงเราชอบแบบนี้แล้วก็จะฝังไว้แบบนี้นะคะอะกลับมาต่อนะคะผมจะสวยได้จัดไปคะ่ะทีนี้หลอกตัวเองอะหลอกอย่างไงหลอกตัวเองว่าฉันคงเป็นได้แค่นี้แหละฉันก็ทําได้แค่นี้แหละ อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วหลอกตัวเองว่าอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วก็เลยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ยอมพัฒนาตัวเองถ้าเอาหนักหน่อยนะ หลอกตัวเองเรื่องผู้ชายเดี๋ยวเขาก็กลับมาฉันเฝ้ารอที่ท่าน้ําทุกวันเลยอันนี้คือไม่ดีนะคะเพราะอะไรคะเพราะหลายคนที่มูฟออนไม่ได้อะอกหักแล้วมูฟออนไม่ได้เราหลอกตัวเองอยู่หลอกตัวเองเราเคยมีความสุขกับเขาแบบนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมากลับมาแล้วเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งๆท,ที่มันไม่เกิดขึ้นแล้วพี่ฝนก็จะย้ำอย่างเดียวตลอดแต่บางคนไม่เข้าใจไงบางคนก็ยังโจมดิงดาอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเข้าใจเมื่อไหร่อะจะนั่งขำกับตัวเอง เคยเป็นนะเข้าใจเข้าใจหัวอ,อกไวรุ่นที่อ,อกหักนะคะเพราะอ,อกหักก็เคยอ,อกหักนะคะทีนี้นะเพี่ฝนจะบอกวิธีการสร้างความมั่นใจวิธีสร้างความมั่นใจนะคะเพี่ฝนฝนะ่ะก็จะบอกทั้งภายนอกและภายในเลยนะหนึ่งรอยยิ้มค่ะไหนยิ้มซิแต่ตอนยิ้มไม่ได้นะคะปากจะฉีก ยิ้มไม่ใช่ยิ้มแคบปากแต่ลูกตาเราต้องยิบด้วยอันนี้ถ้าเกิดใครโตขึ้นแล้วฉีดบัวทอกไม่ได้นะคะตาแข็งนะคะยิ้มทางหน้าค่ะเอเวลาที่เรามีความสุขเรายิ้มทางหน้ามันก็จะออกมาทางหน้าและที่สําคัญนะเพิ่งนึกได้มาตะกี้นี้อันนี้ไม่ได้จดเอาไว้นะเวลาที่เราพูดให้เราอบยิ้มเราพูดไปด้วยค่ะมันจะดูน่าหลักมากอะเราลองสิลองพูดกับเพื่อนพวกนี้ยแกกินอะไรยากกลางวันเพื่อนมันก็จะคิดได้ใจอี๋ทำไมดูบบกว่า ดูแบบสตอจังเลยไม่ต้องสนค่ะโนสนโนแคร์ค่ะเรากําลังสร้างความมั่นใจให้ตัวเราเองนะคะเราก็ยิ้มไปพูดไปเนี่ยเหมือนพี่ฝนนะยิ้มไปพูดไปแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ก็จะมีอีกพี่ฝนค่ะหนูฟันไม่สวยเลยค่ะถ้าหนูฟันไม่สวยในตอนนี้นะคะหนูยิ้มหุบป,ปากก็ได้ค่ะหนูฟันไม่สวยฟันไม่สวยไม่ใช่ประเด็นยิ้มหุบป,ปากไว้ก็ได้โตขึ้นเก็บตังค์แล้วจัดฝันพี่ฝนจัดฟันตอน30กว่านะคะมีตังค์เราค่อยดัดฝันเองแไ,ไม่เอาเดือดร้อนพ่อแม่เนาะ ยิ้มอลุมเจาะยิ้มอุยิ้มอลุมเจาะก็ได้นะ่นารักดีนะคะหลายคนจะถามมากพี่ฝนค่ะหนูควรมีแฟนตอนไหนดีคะหนูควรมีแฟนอายุเท่าไหร่ดีคะตอนนี้พี่ฝนให้คํานิยามให้เราให้พวกเราได้ละก่อนที่เราจะมีแฟนให้รักตัวเองให้เป็นก่อนถ้าไม่รู้ว่ารักตัวเองคืออะไรอย่าเพิ่งมีแฟนวัยเราเป็นวัยที่ต้องเก็บการเรียนเก็บประสบการณ์เก็บ ความรู้เยอะๆเออเก็บประสบการณ์ก็ยังไม่ได้หรอกนะเพราะเรายังไม่มีใช่ปะเพราะฉะนั้นต้องเก็บความรู้เยอะๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องความรู้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเอาเวลาไปนั่งหาสาระบ้างนิดนึงนะวันละชั่วโมงก็ยังดีนะดูไลฟ์เพี่อนฝนก็มีสาระแหละหนึ่งชั่วโมงโอเคนะคะนั่นแหละเก็บความรู้เยอะๆทีเนี้ยพอเรามีความรู้เยอะๆอะเวลาเราไปคุยกับใครแล้วเรารู้เรื่องรอบตัวมันจะทําให้เราดูมีเสน่ห์ดูน่าสนใจดูแบบว่าไม่ซื้อเบือ่อ ยิ้มแล้วส่องกระจกรู้สึกว่าหน้าตัวเองแปลกค่ะต้องทําให้ชินต้องทําให้ชินนะอืยิ้มเหมือนเวลาเซลฟี่อะเราเซลฟี่ยังไงอ่ะเซลฟี่หน้าอยู่มันก็ไม่ใช่ป้าเวลาเราเซลฟี่ยังไงเราก็ยิ้มอย่างนั้นหน้ากระจกละค่ะช่วยได้นะอื แล้วก็อันที่สองนะออกกําลังกายออกกําลังกายให้ดูสุขภาพดีไม่ต้องเอาแบบว่านางแบบวิกตอเรียซีเคทก็ได้นะแบบเอลเอสอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเหนื่อยจะทอ้อซะก่อนนะคะเอาแบบว่าเป็นคนดูสุขภาพดีดูมีทรงอะดูมีทรงแปลว่าอะไรดูมีเอวมีเชฟอะค่ะไม่ใช่ไม่ใช่แบบอ้วนอย่างเงี้ยหรือทื่อไปเลยเออเอาแบบว่าดูกําลังดีน้ําหนักส่วนสุดดูกําลังดีนะจ๊ะแล้วอันที่3การแต่งเนื้อแต่งตัวต้องสะอาด อาบน้าเช้าเย็นนะคะไม่ใช่ตื่นเช้ามาขี้เกียจอาบน้ากลางคืนอาบแล้วแต่งตัวไปโรงเรียนเลยไม่เอาตื่นเช้ามาต้องอาบน้ํานะจ๊ะแล้วอันที่สี่นะเรื่องผิวผิวดําผิวขาวไม่จําเป็นค่ะผิวเนี่ยเราต้องให้นุ่มชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาจะดําจะขาวถ้าขาวแต่ผิวหยาบก,กระด้างผิวแห้งแตกอ,อ่ะเออไม่เอานะคะตอนเด็กๆพื่นฝนตัวดําพื่ฝนทาครีมไปโรงเรียนทุกวันหวังว่ามันจะขาวหรอคะมีความเชื่อว่าแบบนั้นแต่ผลจากการทาครีม มันขาวขึ้นนิดหนึ่งมันไม่ได้ขาวมากมายแต่มันทําให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นดูสุขภาพดีครีมต้องทานะและอันที่หผมนะคะผมถ้ามันฟูทาเจลนิดนึงนะหมัดให้เรียบอย่าให้มันฟูอยาให้มันแบบว่าหวีให้มันเรียบร้อยค่ะอย่าปล่อยให้มันเป็นสังกะังลกลุงหลังเหาขึ้นหัวไม่เอานะและอันที่6นะคะเรื่องการแต่งตัวมีน้องบอกว่าพี่ฝนค่ะช่วยทําคลิปแบบว่า การแต่งตัวของเด็กวัยรุ่นหอได้ไหมคะโออมันก็ทํายากอยู่นะเพราะมันแล้วแต่สไตล์เราใช่ไหมอย่าแต่งที่โปจนเกินไปอ่ะเพราะถ้าแต่งโปจนเกินไปเราจะขาดความมั่นใจพอเราขาดความมั่นใจเราก็จะจับน,น,นู่นดึงนั่นดึงมีบมันดูเสียบคลิกภาพนะคะใส่อะไรก็ได้ที่เรามั่นใจอืมใส่ที่เราแบบอันนี้คือสไตล์ฉันเราก็จะสวยในแบบสไตล์เราถ้าเราแต่งตัวเรียนแบบคนอื่นแล้วเราแบบไม่โอเคก็อย่าทําตามนะ ทีนี้มาเรื่องภายในกันบ้างเรื่องภายในนะคือ 1. นึ่ทำจิตใจให้เบิกบานมีความสุขตลอดเวลานะจะได้มีคนเข้ามาคุยกับเราอยากคุยกับเรามีอะไรก็อยากจะเข้ามาพูดคุยอ่ะอย่าเป็นคนดับฝันคนอื่นนะคะเวลาเขามาปรึกษาอะไรโอ๊ยทํำไม่ได้หรอกแบบนี้จะไม่ค่อยมีคนอยากเข้ามาคุยด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนคนอื่นนะคะ support เพื่อนเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเพื่อนที่สําคัญ ไม่นินทาคนอื่นเพราะการที่นินทาคนอื่นอะตอนนี้เรานั่งนินทาอยู่กับคนนี้เดี๋ยวไอ้คนนี้มันไปอยู่กับคนอื่นมันก็นินทาเรากับคนอื่นเหมือนกันถ้าเราเป็นคนที่พูดจาไม่ดีอะชอบพูดแง่ลบหรือว่าชอบดับฝันคนอื่นอะจะมีคนประเภทหนึ่งที่เข้ามาหาเราคือคนที่ชอบนินทาเพราะรู้สึกว่าคุยกับเราแล้วนินทามันดีสนุกปากดีแบบนี้ไม่ดีนะ ทีเนี้ยมันก็จะอยู่ที่เราด้วยว่าเราจะเลือกเพื่อนแบบไหนเข้ามาคบนะคะอ่ะสุดท้ายก็คือหาไอดอลมาหนึ่งคนเหมือนที่พี่ฝนฝนบอกไปเมื่อตอนตอนอ้นน่ะให้เราหาคนที่เราชอบมาเลยว่าเราชอบใครชอบแบบไหนเราก็ทําแบบนั้นเลยนะคะถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหน,นก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะพี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาอออยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนพี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย